3, 2, 1.
สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะมา สอนมือใหม่ครับ เก็บทำความสะอาดบ่อหนูครับ เก็บยังไงครับ มีทั้ง แบบมีลูกและไม่มีลูกครับ เราต้องทำยังไงครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เราก็มาพามาทำความสะอาดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ เตรียมอุปกรณ์ครับ จะมีนี่ครับ มีครีมครับผมครีมจับหางหนูเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับที่ตักกับเกียงเหล็กครับ แล้วก็กระสอบครับผม นี่ผมก็จะเก็บ ผมจะแบ่งเป็น3 ถึง 4โซนนะครับ นี่จะโซนด้านบนจะแบ่งเป็น2โซนครับ ตรงมุมนั้นเนาะ มุมครับ ไปถึงมุมนะตรงนี้ไปถึงมุม ก็จะแบ่งเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วก็อีกมุมซ้ายมือก็เป็นอีกโซนหนึ่ง จะเก็บคนละวันกันครับ ถ้าบ่อเยอะเก็บทีเดียวไม่ไหวครับ เหนื่อยครับผมไม่แนะนำครับ แนะนำให้เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะเก็บโซนนี้ครับแล้วโซนล่าง โซนด้านล่างโซนนู้นครับ เป็นบ่อขุ่นเนาะ จะไว้อีกวันหนึ่งครับ ก็ยังไม่ใกล้ครับ มันจะวนไปเรื่อยๆครับผม เราก็จะไม่เหนื่อยครับ หรือเราเจอบ่อไหนสกปรกเราก็สามารถเก็บก่อนได้เลยครับ นี่จะมาดูบ่อ ธรรมดาก่อนครับนี่บ่อนี้แยกลูกไปครับเพิ่งแยกลูกไป วิธีคือ ย้าย หนูครับ ไปอีกบ่อหนึ่งครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการ เอาหนูออกกันครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือนี่ครับ ถุงมือยางเนาะ หรือถุงมืออะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ให้สัมผัสโดยตรงครับ ก็จับ หนูครับผม นี่ครับสำหรับหนูพ่อมันก็จับประมาณนี้ครับถ้าแบบนี้ครับเขาจะกลับมางัดเรานะครับ กลับมางัดเราได้ครับ ให้เขามีที่จับครับ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ที่บ่อว่างครับ หรือเพื่อนๆสามารถใส่กรงได้นะครับแต่ของผมจะเว้นบ่อว่างไว้ครับ จะเว้นบ่อว่างไว้ ที่ละ1บ่อครับ เพื่อความรวดเร็วและสบาย เสร็จแล้วเราก็
แม่ แม่
ใช้เกียงครับกับนี้ครับ
บอ
เนี่ยมาดูแล้ว
บอ
ลบแล้ว
ไปเอาไปแล้วเหรอ
ครับเอาไปแล้ว เราก็จะทำการเก็บนะครับ ง่ายครับเรา กวดมารวมกันข้างเดียวครับ เสร็จแล้วก็ตักครับ นี่เนาะประมาณนี้ครับแล้วก็ใส่กระสอบไว้ครับ เพื่อเราจะนำไปใส่พืชผักของเราต่อไปนะครับ
แม่ ไป แม่ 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 แม่
ไปหาแม่แล้วไป
แม่ แม่ แม่
นี่ครับเสร็จแล้วก็เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้วยอาหารใส่ไปครับ เรามาดูสาธิตอีกบ่อหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงเว้นบ่อไว้บ่อนี้เขาจะไม่มีลูกครับถ้ามีลูกแนะนำให้ใส่กรงครับ เดี๋ยวผมพาไปทำอีกบ่อนึง นี่เราทำบ่อไม่มีลูกก่อนนะครับ นี่เป็นบ่อนี้ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็คีบหนูออกกันครับ แล้วบ่อหนูผมมันคุ้นนะครับเราก็ สามารถจับขึ้นมาครับเราจับหาง ระวังครับระวังเขาแว้งกลับมาเนี่ย เราก็วางไว้ขอบบ่อครับ จับหางครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไว้บ่อที่เราเก็บเมื่อกี้ครับ ที่เราเก็บขี้เมื่อกี้นะ ทั้งสองตัวครับ เสร็จแล้วก็เอาถ้วยอาหารขึ้นมา แล้วก็กวดนะครับ ถ้าบ่อไหนมีหญ้าเยอะเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้สักหน่อยก็ได้ เพื่อให้เขาคลอดลูกนะครับ ถ้าคนไหนเป็นภูมิแพ้ก็สามารถใส่ผ้าปิดจมูกได้นะ แต่ผมบ่อนี้มันไม่ค่อยมีฝุ่นมากครับ มีคนถามบอกว่าเลี้ยงหนูไม่มีโรคแล้วครับ เป็นเชื้อโรคเยอะครับ นี่ก็เลี้ยงมา5 ปีแล้วครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ตามนี้นะครับ ยังไม่มีโรคใดๆที่ผมเลี้ยงภายใน5 ปีนี้ครับ เราก็จะเหลือฟางไว้หน่อยหนึ่งครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วมาดู หนูที่มีลูกครับ เราทำยังไงครับ นี่ครับ สำหรับหนูที่มีลูก เราก็แยกออกเหมือนเดิมครับ วิธีเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่หวังว่าคงชัดนะครับ แล้วก็ทำการเอาไม้ครับกวาดหยากไย่ออกกันครับ เพื่อ เคลียร์บ่อนะ เสร็จแล้วเราก็คีบหนูไป ไว้ในบ่อว่างเมื่อกี้ครับ แล้วต้องคีบกลับมาคืนด้วยนะครับ ไม่สามารถเอาหนูบ่ออื่นมาใส่ในตรงนี้ได้นะ ถ้าไม่งั้นกัดลูกนะครับ หนูที่มีลูกครับ ดูครับความดุครับ เราก็จับไปไว้บ่ออื่นครับ ครับ เราห้ามใช้ ถ้าเราใส่ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับห้ามจับลูกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาจะ ไม่คุ้นกลิ่นครับเพราะว่าจะกัดลูกได้ครับ แต่ ที่ว่า หนูที่เราจะทำความสะอาดได้ ก็ต้องมีอายุสัก10 วันครับแนะนำให้10 วันถ้าแดงๆเกิดใหม่เลยไม่แนะนำนะครับ เราอาจจะเสียลูกไปก็ได้ครับ เราก็เอาอันนี้ขึ้นเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นถ้วยอาหารนะครับ แล้วถ้าแบบเนี้ยเราใส่ถุงมือเนี่ยมันจะไม่ติดกลิ่นของเรานะครับ สามารถจับลูก ไปไว้ด้วยกันได้ครับ เราจะไม่แยกลูกออกนะครับ เราก็จะกวดแค่ขี้ออกนะครับ เพื่อให้หนูเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ ห้ามทิ้งนะครับ ถ้าคุณทิ้งถือว่าพลาดครับ นี่ครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาถ้วยอาหารกลับไปเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็ นำตัวเมียครับตัวผู้ตัวเมียที่เราไปเมื่อกี้ครับ เข้ามาใส่ครับ เดี๋ยวเราไปเอากันแล้ว ผมจะเอาไปไว้บอร์ดนู้นครับ เดี๋ยวเราก็จะคีบมาใส่ครับและนำหญ้าครับมาใส่ เพื่อให้เขาทำที่นอนให้เขา วิธีจับนะครับ จะจับอย่างนี้ เขาจะหันกลับมากัดเรานะครับเราต้องให้เขามีที่จับครับประมาณนี้ครับ นี่เนาะ นี่ครับเราก็จับมา แล้วก็ลง นี่ครับพอเราจับมาใส่นะครับเราก็จะโรยแป้งกันมดนะครับ นี่เป็นตัวนี้ครับ35 บาท เป็นทิกบ็อกพาวเดอร์ครับพาวเป็นแป้งหมานะครับ นี่ครับ ถ้าหนู กินแล้วไม่เป็นอะไรครับ คล้ายๆว่ามดขึ้นครับ มดขึ้นอาหารเนาะเราก็สามารถโรยได้เลยครับ กับ ก็ใส่ที่นอนไปครับ นี่ผมจะใส่ เป็น ใบกล้วยครับใบกล้วยแห้งเนาะ เพราะไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องใส่ฟางข้าวอย่างเดียวครับฟางข้าวเขาอมเยี่ยวครับแต่ตัวนี้ไม่อมเยี่ยวครับ เราก็ใส่ไปครับ เสร็จแล้วเราก็โรยแป้งหมาครับ รอบบ่อครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับให้ครบทุกบ่อครับ เนี่ยทำเมื่อกี้เขาก็เสร็จไป3บ่อแล้วครับ นี่จะทำแค่โซนฝั่งนี้ครับที่เปิดไว้ประมาณ เกือบ20บ่อครับ แค่นั้นครับ เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบ คลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อน มือใหม่ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับ และ เพื่อนๆท่านใด มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ ผมจะมาทำการทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับขอบคุณครับ